ช่วงนี้ไปพบกับคุณวุฒินันท์นาฮิมกันหน่อยนะคะรอพวกเราอยู่แล้วค่ะ
ครับ
วันนี้จะมาพร้อมกับ ไอโฟน หก ที่เตรียมจะวางจำหน่ายกันแล้ว พี่โมเก็บตังค์ได้หรือยังนะคะยี่สิบสี่ตุลาคมนี้
นึกว่าเอามาแจก นึกว่าอ้าว นึกว่าวุฒินันท์เอา iPhone มาแจก
จะรีบชิงโชคด้วยเลยเนี่ย
เอามาแจกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปพบกับวุฒินันท์กันเลยค่ะ
ข่าวข้นไอทีครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ ได้เวลาของข่าวข้นไอทีกับต๊อบวุฒินันท์นาฮิมครับแม่สดเป็นครั้งแรกตื่นเต้นเหลือเกินสำหรับบ้านบางนานะครับเอาละครับหลังที่คุณปุ้ยบอกไปนะครับว่าวันนี้หลายคนอาจจะเป็นสาวก iPhone หก หรือว่า iPhone หก Plus นั่นเองครับ วันนี้สรุปว่าราคาเริ่มต้นจากเว็บ Mac ไทยเขาออกมาบอกแล้วนะครับว่าเริ่มต้นนั้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท และถามว่าสูงสุดสำหรับ สอง รุ่นนี้ล่ะคือ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทแน่ โอ้แม่เจ้า แล้วปีนี้เนี่ยนะครับถือว่าประเทศไทยก็ตกจากกลุ่มประเทศที่ สอง ที่เปิดขาย iPhone มาอยู่ในลำดับที่ สาม หรือว่า สี่ แทน ซึ่งยังไม่ทราบสาเหตุนะครับว่าเป็นเพราะอะไร แต่ที่แน่ๆใครรออยู่ก็เตรียมเงินในกระเป๋าได้แล้วนะครับอ้าวคราวนี้มาดูราคากันบ้างว่าอยู่ที่เท่าไหร่ เบื้องต้นคาดว่าราคา iPhone หก ขนาดจอ สี่จุดเจ็ด นิ้ว เตรียมตัวกันไว้เลยนะครับสิบหก กิก ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท หกสิบสี่ กิก ราคา สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก อันนี้สูงที่สุดสำหรับรุ่นนี้เลย ราคา สามหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทครับ คราวนี้มาดูที่ iPhone หก Plus ขนาดจอ ห้าจุดห้า นิ้ว อย่างที่เห็นนี้นะครับ สิบหก กิก นั้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทหกสิบสี่ กิก รุ่นกลางหน่อยราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท และสูงที่สุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก อย่างที่เห็นนี้เลย ราคาสูงลิ่วเลยนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท อันนี้คือราคาประเทศไทยเท่านั้นนะครับแหมเห็นแบบนี้แล้วไม่ได้ค่าโฆษณาเลย แต่ทำไมเราออกมานำเสนอกันบ่อยเหลือเกินนะครับ แน่นอนว่าเป็นกระแสโซเชียลที่หลายคนเนี่ยอาจจะเตรียมรอกันไว้แล้วสำหรับประเทศไทยไม่ต้องไปหงไปหิ้วตามห้างสรรพสินค้าดังๆนะครับเอาละครับ อีกหนึ่งเรื่องอันนี้ฝากให้คุณปุ้ยหรือว่าคุณพัชจิตนากุลโดยเฉพาะเลย เพราะว่าเธอเนี่ยชอบโยคะเหลือเกิน คราวนี้ผมมีอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Smart Mat เอาไว้ทำอะไรก็เอาไว้เป็นอุปกรณ์เพื่อที่จะช่วยอ่ะคราวนี้อยากรู้ใช่ไหมครับว่าหน้าตาเป็นแบบไหนไปดูจากวิดีโอสาธิตนี้กันเลยครับ นี่แหละครับเป็นโยคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเพื่อสุขภาพที่หลายๆ
Good morning.
คนสนใจอย่างยิ่งเลย
Today's class will be light passive
หลายคนที่เล่นก็ย่อมมีผู้สอนคอยให้คำแนะนำด้วยใช่ไหมครับ แต่ด้วยเทคโนโลยีในตอนนี้มีอุปกรณ์ที่จะมาช่วยแนะนำการเล่นของเราแล้ว
My name is Leonard Chahal,
กับเจ้า Smart Mat นี่แหละครับหรือว่าเสื่อ
and I'm the founder of SmartMat. I wanted a high-class go to a private teacher,
อัจฉริยะสำหรับ การเล่นโยคะ นี้
which was the world's first responsive yoga mat.
เสื่อนี้นะครับ เป็นโครงการให้ระดม ทุนบนเว็บ Indiegogo ที่ทำให้ผู้
Bring your weight into the back heel.
ใช้นำสมาร์ทโฟนเนี่ยหรือว่าแท็
That's right.
บเล็ตมาเชื่อมต่อกับเสื่อ
SmartMat consists of a layer of microthin pressure sensors embedded within a traditional sole.
อัจฉริยะนี้ได้เพื่อช่วยในการ ฝึกฝนและให้คำแนะนำแบบเรียล ไทม์แก่ผู้เล่น
These sensors enable your smartphone or tablet to give you a real-time feedback of your yoga practice.
ด้วยเพื่อทำให้ เข้าถึงประสบการณ์การเล่นโยคะได้ ดีขึ้นด้วยครับ แล้ว Smart Mat นี่นะครับ ดูภายนอกแล้วก็คล้ายๆกับเสื่อโยคะธรรมดาธรรมดาครับ แต่ว่าภายในเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ที่คอยตรวจจับการเคลื่อนไหวด้วย และให้คำแนะนำผ่านทางภาพและเสียง จากอุปกรณ์ที่นำมาเชื่อมต่อ ซึ่งสามารถกำหนดให้เงียบได้เมื่อนำไปเล่นที่อื่นๆ อย่างเช่นในตอนเรียนกับคนอื่นๆ หรือว่าให้ส่งเสียงได้เมื่อเล่นอยู่ที่บ้านด้วย และแบตเตอรี่ของเจ้าตัวนี้เนี่ยครับใช้ได้นานถึง หก ชั่วโมงแน่สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งอุปกรณ์บน iOS และ Android นะครับ ตอนนี้ครับ เปิดให้ระดมทุนสำหรับผู้สนับสนุนแล้ว แล้วมียอดมากกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ด้วยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้ได้ขยับเป้าหมายไปที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์แล้ว โดยราคาอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยนะครับ ที่เปิดไว้สำหรับผู้สนับสนุนก็เริ่มอยู่ที่อันละ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ ถูกกว่าราคาที่ขายจริงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์แน่เขาจะเริ่มส่งของให้ได้คือเดือนกรกฎาคมปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นคาดไว้เลยนะครับว่าสินค้าตัวนี้น่าจะเป็นที่นิยมอย่างมาก โดยดูได้จากยอดสนับสนุนที่ผู้เล่นโยคะหลายคนคงจะน่าถูกใจมากๆเลย ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวค้นไอทีที่นำมาฝากกันถึง สอง ตอน และถือว่าเป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายของใครบางคนก็ไม่รู้สินะ ซึ่งอยากรู้ใช่ไหมครับว่าจะพบกันอีกได้เมื่อไหร่แน่นอนนะครับ คงไม่ได้พบกันทุกๆวันศุกร์แล้ว แต่หลังจากนี้คงจะพบได้ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับ และตอนนี้ผมก็มีเซอร์ไพรส์สำหรับข่าวค้นไอทีที่หมดเวลาลงไปแล้ว ด้วยการขอร่ำลาคุณปรัชญาอรเอกนะครับสำหรับรายการข่าวค้นรับอรุณ เพราะว่าเขาจะมีรายการใหม่ ครั้งนี้ทีมงานก็เลยนี่ฮะ ฝากของที่ระลึกมาให้คุณปรัชญา น่ารักมากเลยเอาไปดูกัน ส่วนผมก็มีของที่ระลึกให้ด้วยนะครับ นี่อ่าขอเซอร์ไพรส์คุณปรัชญาครับยูฮู
อันนี้มาแบบไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเลยจริง ๆ นะคะเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้จากทีมงานข่าวค้นรับอรุณนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
จากทีมงานค่
นี
เออต้อง Photoshop รูป่ต๊อบติดเข้าไปด้วยนะคะ
ะ
จริง ๆ ก็อยากเป็นอย่างนั้นสังเกตว่าผมเนี่ยพยายาม
ฮะ ลืม Photoshop รูปต๊อบอะครับ
พยายามแต่งตัวเนี่ยล้อเลียนคุณทุกวี่ทุกวันนะ
เดี๋ยวเอารูปสองนิ้วคุณต๊อบติดไปด้วยข้างบนอีกรูป
ครับ
ใช่ไหม
หนึ่ง
ครับ
ก็เขียนอะไรลายไปหมด
ส่วนนี้เลยจาก
ครับ
Microsoft ในฐานะที่ผมทำข่าวค้นไอทีมันนมนานเหลือเกิน
ได้มันนมนานเลยนะครับ
นะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่ครับ ตกลงแล้วแจ้งคุณผู้ชมสิครับตกลงจะไปไหนฮะเนี่ย
ครับ ครับ ไปข่าวค้นคนเนชั่นนะครับพบกับผมได้ปรัชญาโออะไร
<laughs> เห็นคุณล้อผมมานานแล้วอย่างเงี้ย
ผมชื่นชมในตัวคุณมากครับฝากฟังด้วยนะครับคุณต๊อบขอบคุณมากขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับ
<laughs> ขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอขอบคุณสวัสดีป้าจอยพี่โมแล้วก็ครับทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับได้ครับ
นะ
วันจันทร์วันจันทร์ต๊อบก็มานั่งตรงนี้
อย่ารับน้องหนักนะครับอย่ารับน้อง
เออ
โอ้ยฉัน
หนักนะฮะ
ใช่ครับ
จัดหนักอยู่แล้วจ้ะ
ครับ
ฉันจัดหนักจัดเต็ม เดี๋ยวจะเสียชื่อป้าจอย
นี่ของที่อะไรงานเพรสหรือเปล่าครับ
อะไรคะอะไรคะ
งานเพรสหรือเปล่าครับ
โอ้ยนี่คุณจะแกะขนาดนี้นี่
คุณคุณ ผมก็มีคุ้นคุ้นมากเลยเออ
รู้ได้ยังไง
รู้ไหมเนี่ยหนังจาก Microsoft มันหายากขนาด
รู้ได้ยังไง
โอเคครับ
ไหนดูสิเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ได้ครับ
เออ
คุณว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับคุณต๊อบครับ
นี่ฮะก็มอบไว้เป็นที่ระลึกให้กับปรัชญานะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เอาไว้ดูกันว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยจัดรายการมาร่วมกันเหมือน friendship นะ
ต่อไปจากจากต้องตื่นตีสามก็กลายเป็นว่าตอนนี้ต้องนอนตีสามแล้วใช่ไหมคะ
เออ ก็ต้องเปลี่ยน
ก็จะเป็นมนุษย์กลางคืนต่อไป
ถ้านอนตีสามคาดว่าน่าจะเมาอะไรอยู่แถวนี้นอนเล่นนะครับนอนเที่ยงคืนก็พอแล้วครับรายการจบ
ไม่
ค่ะ
ห้าทุ่มครับ
ก็ยังยังยังเจอกันอยู่ในในช่องนะคะ
อืม ครับ
แค่เปลี่ยนเวล
ค่ะ
อืม
านะคะ
ครับ
ก็นี่แหละค่ะเอ่อบ้านข่าวบางนาของเราเนี่ย
ครับ
ทุกคนพร้อมทำงานหมด
ครับ
จะเวลาไหนก็แล้วแต่เห็นไหม
ค่ะ
ปุอย่างปุ้ยอะออกกี่รอบวันวันหนึ่งอะเดี๋ยวก็ไปกลางคืนเดี๋ยวก็ไปกลางวันอะไรก็ไม่รู้โมอีกเดี๋ยวก็
ครับ ครับ
ฮะ
ไปวันอาทิตย์เดี๋ยว <laughs> เต็มไปหมดเลย
ครับก็เป็นเซเว่นอีเลฟ
นี่ทำงานกันเจ็ดวันเลย
ใช่ครับอ่า
เว่นครับเจ็ดวันยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ไหมเนี่ย
ทุกคนต้องพร้อม
ค่ะ
เออ
ทำงานนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะต๊อบวันจันทร์เจอกัน
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับสวัสดี
ครับครับครับ
อ่
ะ
ครับ
ครับครับ
า wootthinan นาฮิมเขาจะเชี่ยวชาญไอทีอะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็เดินไปเขาเดินมาแล้วเขาก็เดินไปแบบไม่ไม่ไม่บอกกล่าวอะไรเลยนะโอเควันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณป้าจอยด้วยครับป้าจอยลาไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ใช่
ครับ
ดูสิ
อ่าป้าจอยเขียนยังฮะ
ขอบคุณมากนะครับ
เขียนแล้ว
เซ็นเซ็นเรียบร้อยแล้วนะอ่า
ครับ
นี่ไงเขียนตรงขา
ครบถ้วน
ป้าจอยเขียนว่า
ปุ้ยเนี่ย
ครับ
ซาลาเปาซาลาเปาไส้ครีม
ฝากซื้อด้วยอืม
ค่ะ ส่วนวันจันทร์นะคะ เราก็จะมีข่าวสนุกสนุกข่าวที่จะทำให้คุณผู้ชมตื่นเช้ามา
ครับ
แล้วก็เพลินทั้งวัน รวมทั้งสาระเราก็ไม่ได้คุยแบบว่าเรื่องต่างๆ
ครับ
นานาอย่างเดียวข่าว
ใช่ครับ
เจ๋งๆ ของเราก็เยอะ
เออเพราะว่าในแต่ละสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีการไปถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับ ในแต่ละสถานที่
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะแจ้งท่านผู้ชมทราบก่อนนะครับ ว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราจะเดินทางไปจัดรายการสดกันที่ไหนบ้าง
อืม
ท่านผู้ชมสามารถมาดูการจัดรายการแบบสดๆของพวกเราได้ทุกสัปดาห์เลยนะ
มานั่งข้างๆโบก็ได้นะ
ได้เลยฮะ
อืม
เออ
จะมาแบบโบกไม้โบกมือขอถ่ายรูปเซลฟี่อะไรได้หมด
เอาไม้กวาด
เออ
ค่ะ
กวาด
แค่อย่าเอาไม้มาจิ้มก็พอเวลาจัดรายการอย่างเดียว
ค่ะ